อะไรนะมันพูดอะไรมาฟังไม่ทัน
นะ
เรื่องจักรพรรดิพี่ว่าจะให้คนเข้าออกแก๊งเดือนหนึ่งอ่ะกี่คนแบบฟรีครับไม่ต้องเสียค่าสล็อตผมเดือนละสองคนสองคนมาฝั่งนี้ก็ได้ครับ
สองคนก็เหลือๆแล้วคนเดียวก็ได้สองคนก็ได้เยอะสองมากไป
อ่ะไม่ต้องโหวตแล้วจบอ่ะจบอ่ะสองคน
สองคน
หลังจากพรุ่งนี้เราก็เริ่มกระจายข่าวคือค่าไฟไม่เก็บสำหรับคนเข้าสล็อตได้เลยที่เราทำได้เลยนะที่แบบว่าทำได้เลยนะตอน
ใช่ครับ ใช่อันนี้ทำได้เลยครับชี้เสร็จแล้วครับถือได้สองลูกเหลือแค่ปรับเวลาพี่5 นาทีแม่งนานไป
มันจะมีอาคีอีกสามแบบอะได้บอกเองไปยังอะ
ยังโมเดลมันยังไม่เสร็จมันทำยากอยู่พี่
ยังยังยัง
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้โมเดล
ในการที่จะคิดออกมาให้แบบ
เสนอไปแล้วแต่ว่าลองเอ็กยังไม่ได้อะไรยังไม่ได้ตอบกลับ
ให้มัน เป๊ะสำหรับทุกฝ่ายอ่ะพี่
ไม่หมายถึงว่าฮาคิสามแบบเรามันไม่เกี่ยวกับฟังก์ชันในเกมนะมันเป็นแค่บัตร
มันจะไปขัดเรื่อง snipe หรืออะไรประมาณเนี้ยพี่
ใช่ไงอะ
ถ้าแบบเรื่องอย่างเช่นฮาคิสังเกตหรือบัตรป้องกันอะไรประมาณเนี้ยพี่
ยังไงวะ
เราจะโดนตีอยู่ดีๆมาใช้ ไม่งั้นเราก็ต้องเผื่อไว้ด้วยว่าแบบคุณต้องใช้ก่อนมี story สักประมาณ
คืออย่างนี้ นั้น
3 วันอย่างเงี้ย
พี่อธิบายให้อย่างนี้ถ้าเป็นฮาคิก่อนเนี่ยมันต้องใช้ก่อนมี story อยู่แล้วคือสมมติพี่บัตรฮาคิเกาะพี่อยากฟาร์มช่วงนี้อยากฟาร์มมากๆเลยแล้วไม่อยากมี story โดยเด็ดขาดพี่เอามาใบนี้มายื่นทาง TC ประกาศ protect ทันที14วันหรือ10วันให้ฟาร์มฟรีๆเลยที่แบบไม่ต้องมีไม่ต้องให้ protect เราไม่ต้องให้อ่ะถ้าเขาบอกว่าเขาเซ็นในมาแล้วเขาใช้ก็ มันก็เราก็ทำอะไรไม่ได้แต่บัตรนี้อย่าลืมนะมีเพราะสี่จักรพรรดินะมันไม่ใช่ทุกแก๊งมีนะแต่นี่นึกออกปะแปลว่าแล้วไอ้กล่องจักรพรรดิเทียเนี่ยเราที่พี่คิดไว้เราไม่ได้แจกแบบ10กล่องเราแจกแค่กล่องเดียวเผลอ2กล่องกล่องเดียวด้วยซ้ำแปลว่าเขาเปิดมาเขาอาจจะไม่ได้ฮาคิขั้นสูงราชิฮาคิราชันก็ได้เขาอาจจะได้ฮาคิเกาะก็ได้บางทีเขาอาจจะเก็บไปใช้เองก็ได้อะมันไม่จำเป็นต้องขายเสมอไป
ครับพี่ ถูกครับแต่คือ
อันนี้ในพี่นะ
fix เรื่องนี้ไม่ได้พี่เพราะว่าระบบสี่จักรพรรดิของเรามันยังไม่มั่นคงอ่ะที่ว่าแบบสมมติถ้าเรามีครบสี่คนใช่ไหมพี่ถ้าเราจะแยกลูกเนี่ยแม่งจะมีแก๊งหนึ่งอ่ะที่การันตีแม่งยังไงแม่งก็ไม่ได้แม่งจะไม่เคยได้เลย
มัน ไม่ใช่ความผิดเราครับพี่บอกเลย
อ่าใช่มันเลยจะทำให้ไม่มีใครอยากขึ้นไปเป็นที่สี่พี่
พี่มองไม่เห็นภาพนั้นวะนาคิดว่าไงเรื่องเนี้ย
เกี่ยวอะไรกับ airdrop ไม่ได้วะมันสุ่มไม่ใช่หรอ
อ่า
หมายถึงเขาเลยไม่อยากเป็นไงหมายถึงเขาเลยไม่อยากเป็นไง
สมมติเราแยกลูกพี่สี่จักรพรรดิ มันจะได้ของเพิ่มใช่ไหมพี่เขาจะต้องแยกลูก
อ่า
airdrop
ก็แยกก็
ก็จะ
สี่จักรพรรดิไม่เจอกันเองอยู่แล้วถูกไหม
มันต้องเจอกันเองสี่คนพี่
อ๋อเจอกันเองสี่คน
สี่จักรพรรดิอ่ะ ใช่ครับซึ่งมันจะมีแก๊งหนึ่งที่มันจะไม่ได้แน่ๆอะ
เข้าใจอยู่
ทำให้แบบ
ไม่มีใครอยากขึ้น
มันไม่มีใครอยากขึ้นไปเพราะว่าขึ้นไปแต่ไม่เคยได้ airdrop เลยก็เท่ากับไม่ได้ของ
แม่กูก็มองอย่างนี้อยู่ดีว่าไอ้สี่จักรพรรดิเนี่ยมันตอนนี้ก็ไม่จำเป็นต้องไปหามันก็ได้นี่เพราะว่าเหรียญ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ไม่หานะไม่หา
เหลืออะไรมึงก็ยังไม่มีแต่สุดท้ายแล้วพอมีแล้วอ่ะพอมีทุกอย่างอ่ะสิทธิพิเศษเดี๋ยวก็มีคนมาเป็นสี่จักรพรรดิอ่ะ
ใช่ครับ
ใช่ใช่
คือไอ้เหี้ยของใน airdrop แม่งแค่ไก่กาเว้ย
ใช่ฟังก์ชันอื่นเหล่าที่สำคัญใน Ready พี่จะบอกนี่ไง
ผมไม่เคยเล่นแก๊งอ่ะถ้าอย่างน้ามีเรื่องเลยน้าจะไปตีแก๊งแก๊งหนึ่งแล้วน้าโดนเลื่อน3
อ่า
วันนะโอเคไหม
ก็ถ้าถามว่าชอบไหมไม่ชอบ
อ่ะ
แต่
ใช่ feel มันเสีย
แต่
มัน
ใช่ไหมครับ
ปฏิเสธไม่ได้อ่ะคือมันคือถ้ามึงคิดกฎมาแบบเนี้ยคือในมุมกูมันก็ดีนะเพราะว่ามันก็มีเวลาเตรียมตัวถามว่าชอบไหมไม่ชอบหรอกถูกปะ
มันมีริวโอนะรู้จักมันมีฮาคิริวโออันหนึ่งถูกป่ะซึ่งริวโอเอาไว้แก้
อ้าวถ้ามีอันแก้ก็ใส่มาดิไม่เห็นเป็นไรเลย
อ่ะถูกมานั้นหรือถ้ามันวุ่นวายก็ยังไม่ต้องมีผมแค่คิดไว้เผื่อไว้เฉยเอาเป็นว่าอ่ะช่างมันเอางี้คุยเรื่องสิทธิประโยชน์ก่อนสิทธิประโยชน์ตอนนี้ฮาคิราชันอ่ะมีแน่แปลว่าถ้ายังไม่มีบัตรสามอันนั้นเราจะแจกฮาคิราชันให้ทุกแก๊งแก๊งละเท่าไหร่2 อันถูกไหมต่อเดือนแตกได้ไหม
ก็แตกไม่ได้ครับ
จะแตกไม่ได้ก็ขายไงทีนี้มันก็ต้องขายอะดิ
ถูกปะ
ใช่ครับควรเอาไปขายก่อนเพื่อที่จะรับอันใหม่
แล้วถ้าเป็นแบบนี้พี่บอกว่าพี่หัวแก๊งถือสอง sub boss ถืออีกสองอะ
ไม่ได้พี่ยังไงก็ต้องถือได้แค่คนละหนึ่ง
เอาคุยโทรศัพท์ฮัลโหลว่าไงลุง
ต้องการทนายเบิร์ดหน้าสอนอ
แล้วกูแต่ง TC อยู่ให้กูเป็นทนายกูใส่ชุด TC อยู่ได้ปะ
ไปได้พี่พี่ต้องช่วยแก๊งอยู่แล้วใช่
น่าจะได้อ่ะ
โอเค
ครับพี่ต้องช่วยแก๊งอยู่แล้ว
ได้ โอเคคุยกันต่อเลย ทนายเฮียเหรอวะว่าไปทำอะไรกันมา สวัสดีครับผมทนายโรเบิร์ตครับ
อันนี้ขึ้นรถไม่ได้นะครับอยู่ในมือแล้วอ่ะโดนนะ
อ่ะแล้วทำไมไม่ทำให้มันถูกวิธีล่ะครับ
ประตูด้วยครับประตู
ขอเข้าไปด้วยครับขอเข้าไปด้วยครับผมเป็นทนายครับ
ขอบคุณนะครับจะไปอาบน้ำ
ทนายครับเดี๋ยวเล่าเหตุการณ์ให้ฟังครับผมทุบตำรวจอยู่แล้วทีเนี้ยตำรวจอะขับรถประชาชนมาคือแท็กสีแดงตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าเป็นตำรวจผมก็ตีต่อแล้วทีเนี้ยเขาลงมาปุ๊บแล้วผมก็แบบเขาก็เอาลูกซองยิงเลยสอง
ครับ
เอากล่องปิดตรงนี้ด้วย
คน ใส่กั๊กด้วย
เอ้าแล้วคุณไปทุบตำรวจทำไมอะตอนแรกอะ
มันไม่เกี่ยวว่าจะทุบตำรวจหรือเปล่าไม่ใช่หรอทนาย
ทนายฝั่งไหนเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่คือต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าทำไมอยู่แบบไปเกิดเหตุการณ์แบบนั้นแต่ทำไม
ทนาย มันไม่จำเป็นต้องตอบก็ได้หรือเปล่า
โอเคก็คือเอาง่ายๆคือคุณทุบตำรวจอยู่คนนั้นน่ะเขาไม่รู้อยู่แล้วเขาสลบ
น้ำลายไหลเลยเฮียถาม
ไม่ยังไม่สลบครับ
ถูกไหม
กูว่า
นะยังไม่สลบคนที่ทุบอ่ะ
ไม่สลบไม่สลบ
ไม่สลบทีนี้ คุณตำรวจคือขับรถประชาชนมาถูกไหมหรือรถส่วนตัว
ประชาชนมาคือเขาอ่ะไอคนโดนทุบอ่ะเขาวอ
อ๋อ
แล้วทีเนี้ยแล้วตำรวจเขาขับรถ แล้วก็ลงมาปืนยิง
อ๋ออย่างนั้นก็ไม่ได้ดิถ้าเกิดว่าแต่สมมุติว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้คุณมาไม่ทันท่วงทีตอนนั้นอะตำรวจที่เขาโดนทุบอยู่เขาอาจจะสลบแล้วก็
อันนี้บอกก่อนนะครับทนายนะครับไม่ใช่ TC นะ
แล้วก็ไม่รู้ตัวคนร้ายก็เป็นไปได้นะผมพูดถูกไหม
SIU กับที่ตำรวจที่ขับรถประชาชนใครไปถึงก่อนอะ
รถประชาชนถึงก่อนยิงผมครับ
ประชาชนถึงก่อนครับลงมายิงเลยสองคนลูกซองปื้มปั้ม
กรณีแบบเนี้ยมันเคยเกิดขึ้นเฉพาะแบบเคสที่แบบขอกำลังเสริมไปแต่ว่าเราสิ่งหนึ่งที่เราจะไม่ใช้ก็คือใช้รถประชาชนไล่เคสอันนี้คือการปกติทั่วไปคือมันไม่เคยเกิดแบบเหตุที่แบบตำรวจโดนตีข้างนอกแล้วก็ขับรถประชาชนไป
ถ้างี้ก็เป็น case study ก็ยกเคสไปเลยถ้างั้นอ่ะ เอาเพราะถ้าเกิดอันนี้ผมมองในมุมของลูกความผมนะครับคือถ้าเกิดว่าเขาเห็นเป็นรถตำรวจเขาคงไม่มานั่งทุบหรอกครับเขาก็ต้องหนีละ แล้วเขาก็คงไม่โดนจับนึกภาพออกไหมแต่ทีนี้พอ
ขอถามทาง SIU แป๊บนึงครับเหตุการณ์ในพื้น
หลังที่เขาแดกไปแล้ว ใช่ใช่ใช่แดกแบบแดกไปแล้วอ่ะ
อันนี้ยังไงอ่ะไงต่อมาละ
เราเขาคุยกันอยู่ครับ
ลุงได้เปิดฮาคีในสอนอใช่ไหม
ไม่ได้เปิดครับไม่ได้เปิดครับ
ไม่เปิดแล้วมันมาจากไหน
ไอ้แจ๊คเปิด
อันนี้ผม5 ล้านครับ5 ล้านเลยนะ
อันนี้จ่ายค่าปรับก่อนครับ5 ล้าน TC เข้ามาเก็บละ
ไม่รู้ใครใช้ครับไม่รู้ใครใช้ครับ
TC เข้ามาเก็บเลยครับเขาเปิด
ผมขอหลักฐานหน่อยได้ไหมครับไม่มีใครเปิดนะครับ
ว่าไงว่าไงลองว่าไงว่าไง
น้าทำอะไรอ่ะ
อยู่สอนออยู่สอนออยู่สอนอ เดือดเดือดเลยแล้วลุงโดนลุงโดน
โดนอะไรอ่ะ
มึงมาดิมึงมาดิมึงมาดิ อันนี้ทำอะไรเขาเนี่ยคุณตำรวจ
แป๊บนึงครับรอทาง TC แป๊บนึง TC จะเคลียร์เรื่องไอ้นี้ก่อน
อ้าวทำไมไม่เอาเรื่องคดีก่อนนะครับคดีมันมาก่อนฮาคีอะครับ
ใช่เราต้องตัดที่คดีนะเราต้องตัดที่คดีนะ
อันนี้คือเดี๋ยวผมแจ้งอธิบายขั้นตอนการปฏิบัติทั่วไปของเจ้าที่ตำรวจก่อนนะครับนะ
ครับ
คือขั้นตอนการปฏิบัติทั่วไปของเจ้าที่ตำรวจอ่ะเขาเขียนไว้ว่า ก่อนเข้าจุดตรวจ200 เมตรต้องเปิดไซเรน
ครับ
และก็ต้องเปิดไซเรนขณะไล่ล่า
ครับ
อันนี้คือตามขั้นตอนการปฏิบัติทั่วไปที่แบบมีเขียนระบุไว้
แต่เมื่อกี้คือที่มาคือ มันไม่ได้เปิดไซเรนอยู่แล้วถูกไหมครับ
ใช่ครับผมก็เลยตอนแรกผมชี้แจงไปว่าถ้าเกิดแบบใครคนนึงขึ้นรถหนีไปได้แล้วตำรวจยังเอารถประชาชนไปไล่ล่าอันน่ะนั่นคือ
เพราะว่าตะกี้เนี่ยผมอ่ะขึ้นรถหนีไปแล้วนึกภาพไหมครับผมมาขึ้นรถหนีขึ้นแล้วแล้วผมก็โดนลูกซองยิง
อ๋อเดี๋ยวถ้าโดนลูกซองยิงอันนี้ถ้าจุดนี้ก็คือผิดตั้งแต่ลูกซองยิงแล้วเดี๋ยวผมถามก่อน
ไม่แล้วอันนี้
ถ้าเกิดขึ้นรถไปแล้ว
ตำรวจก็ผิดตั้งแต่เอารถนอกมาแล้วครับอันนี้
ไม่พี่แทนแต่ที่ได้ยินในวอลคือเหมือนลลินโดนยิงไม่ใช่หรอ
ประเด็นคนยิงอ่ะมันคือคนเอารถนอกมา
แต่ที่เขายิงคือเขายิงตอนลุงอยู่บนรถหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวครับคือคุณเอารถนอกมาคุณมันก็ผิดแล้วไง
ในขั้นตอนมันคือเข้าจุดตรวจนะอันนี้มันเหมือนเป็นการขอกำลังเสริมเข้ามาในพื้นที่เกิดเหตุนะครับ
อ้าวแล้วมันมีข้อนี้เขียนไหมครับ
คือเหมือนกรณีถ้างั้นก็กรณีที่ขอกำลังเสริมที่คุกหรือบางทีที่ขอกำลังเสริมที่เลเบลบางครั้งตำรวจก็จะใช้แบบรถนอกไปอะครับบางที่เขาอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยฮะ
คุกกับเลเบลที่ไหมที่มีเขียนแต่นี้มันไม่ใช่คุกกับเลเบลใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไม่มีเขียนครับที่เคยเกิดขึ้นครับ
อ๋อที่เคยเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นกฎมันก็ยังไม่ชัดเจนเนี่ยครับแล้วครั้งนี้มันมีปัญหาไงมันทำให้ลูกความผมมันค่อนข้างเสียผลประโยชน์นะครับอันเนี้ยเพราะฉะนั้นนะอันนี้ผมมองว่าเป็นความผิดของคุณตำรวจนะที่แบบว่าไม่ได้ทำอะไรให้ชัดเจนผมมองว่าคดีเนี้ยถ้ายกไปมันน่าจะง่ายกว่าแล้วก็ไปเริ่มใหม่เพราะไม่งั้นเคสแบบเนี้ยถ้าเกิดว่าลูกความผมเห็นนะว่าแบบมีเสียงไซเรนมาอะไรเงี้ยเขาอาจจะหลบหนีทันเนี่ย
ในฐานะลูกความของน้าใช่ไหม
มันผิดตั้งแต่คุณเอารถมาแล้วไงเขาก็อาจจะมองว่าแบบอาจจะเป็นพวกพ้องเขาหรือเปล่าหรือว่าเป็นประชาชนทั่วไปอะไรเงี้ย
ไม่ตอนแรกผมมาคิดว่าประชาชนมาจอดรถดู
ครับพี่
ที่ผมไม่หนีอ่ะเพราะว่าคือผมตีอยู่อันนี้พูดตรงๆผมตีอยู่แล้วทีเนี้ยผมก็คิดว่าประชาชนมาจอดรถดูผมก็เลยตีต่อไม่หนี
จริงนั้นคุณนึกว่าประชาชนมาช่วยตี
แต่ตอนนี้ก็คือกฎมันก็ไม่ได้ระบุว่าห้ามใช้ แล้วก็ไม่ได้ระบุว่าใช้ได้ใช่ไหมถูกต้องไหมครับ
ครับ ถูกต้องครับ
เราก็คนครึ่งทางก็คือโดนคดีไปแต่ไม่โดนยึดอาวุธโอเคไหมครับคุณทนาย
อย่างนี้โดนคดีข้อหาอะไรครับ
ข้อหาทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่ครับ แต่จะไม่ยึดอาวุธ
ครับกี่นาทีครับ
ไม่คือตอนเนี้ยมันสถานการณ์มันต่อเนื่องมาในสอนอ่ะนึกภาพปะแล้วผมมันจะไม่ได้โดนแค่นั้นนะเด็ผมจะโดนอีก5 ล้านนะเด็ประเด็นอ่ะ
แล้วเขาประกาศมานานแล้ว
ไม่เพราะว่าไม่มันต่อเนื่องมาไงถ้ามันไม่มีเหตุการณ์ตรงนู้นอ่ะที่ตำรวจ
แต่ลุงฟังก่อนนะที่ผมเรียกมาตรงนี้ผมบอกว่ามาคุยกัน ถึงมันก็ไม่ได้มาเปิดใจครับคือคุยกันได้อ่ะกะว่ามาคุยมาเคลียร์กันแล้วคงแบบถึงขั้นยึดอาวุธหรอกตอนแรกอ่ะโอเคไหมครับคุณทนายนี่ว่าลุงโอเคไหมครับ
ไม่แล้วทำไมมันต้อง study ที่ผมด้วยอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะถ้าทำไมคุณถ้าทำให้มันถูกต้องในการอยู่มันอยู่ในเขตในเมืองมันไม่ได้อยู่เขตไกลเมืองอ่ะสอนอมันก็ได้อยู่ใกล้แค่นี้เองอ่ะผมก็งงว่าทำไมต้องเอารถประชาชนมาด้วยอ่ะ
เหมือนเขาแบบทำธุระอะไรอยู่ข้างนอกสักอย่างอะครับจาก
ไม่แต่ยังไงก็ทันครับตอนนั้นอ่ะผมมองอยู่ยังไงก็อยู่ในที่เดียวกันอ่ะ
คือกฎระบุแบบเฉพาะ
ไม่แต่ว่าใน
จุดตรวจ
ไม่แต่ในจริงๆแล้วของตำรวจก็คือต้องขับรถตำรวจเท่านั้นไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ครับถ้าเกิดเป็นกรณีไล่เคสอะไรเงี้ยครับต้องแบบ
ไม่มันต้องทุกอย่างอยู่แล้วนี่
เหมือนเมื่อกี้ก่อนที่เกิดเคสลุงคือตำรวจกำลังพยายามขนยานอยู่ที่ไปตีจากเกาะมาก็เลยแบบอยู่บนรถประชาชนหลายคนอยู่ฮะ
ผมฟังเคสแล้วผมรู้สึกว่าแบบถ้าเราหารครึ่งมันจะไม่ค่อยแฟร์กับลูกความผมเท่าไหร่ครับในกรณีนี้คือทางลูกความผมอะครับเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลยเขาก็ทำใช้ชีวิตแบบปกติแต่สิ่งที่ผิดจริงๆมันคือการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจอะคือผมมองอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ถ้าเอารถตำรวจมายังไงพวกผมก็ไปกันไม่รอดอยู่แล้วอ่ะนึกภาพถ้ามัน
ใช่คือถ้าคุณทำถูกต้องอ่ะยังไงลูกความผมโดนอยู่ละยังไงก็โดนถึงขั้นยึดอาวุธเลยได้
มันไม่ต้องมาครึ่งทางอ่ะ
ใช่คือพอคุณมาครึ่งทางอย่างเงี้ยถ้าในความเป็นจริงณตอนนั้นคุณเอารถมาถูกยังไงพวกลูกความผมก็โดนยึดอาวุธอยู่แล้วซึ่งมันร้ายแรงมากๆอยู่แล้ว
แต่เดี๋ยวนะครับลูกความน้าไม่ได้ใช้ชีวิตแบบปกติแล้วเขาแทงตำรวจ
ก็หมายถึงว่าเขาก็ทำถูกต้องตามกฎในประเทศนะครับเขาจะแทงตำรวจอะไรมันก็เป็นหน้าที่ของคุณที่คุณจะต้องจับแต่ว่าการเข้าจับกุมของคุณมันผิดกฎมันผิดขั้นตอนนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องรับผิดชอบเต็มๆหรือเปล่า
ไม่คือตอนนี้มันยังไม่ได้ถึงขั้นผิดขั้นตอนครับคือขั้นตอนไม่ได้ห้ามเรื่องที่แบบไปอย่างนั้นผมก็เลยบอกตอนแรกกับน้าไงว่าปล้นกันแล้วตำรวจอยู่บริเวณนั้น
ผมเข้าใจในมุมที่คุณตำรวจบอกนะครับแต่ว่า
ผมครับ
เรื่องนี้คุณตำรวจบอกว่ามันเคยเกิดขึ้นแล้วถูกต้องไหมเพียงแต่ว่ามันไม่มีประชาชนมาร้องเรียนแค่นั้นเองในความเป็นจริงคือคุณลองมองกลับดิครับถ้าเกิดผมเป็นตำรวจแล้วคุณเป็นประชาชนอ่ะผมขับมาเลยแม็กเลนว่าขอจับหน่อยครับพอดีกำลังเสริมมาคุณก็ไม่โอเคปะเพราะฉะนั้นนะเคสตรงนี้มันเกิดขึ้นจากลูกความผมอ่ะคุณก็เลยมามองว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวจะไปทำให้ชัดเจนจริงๆมันผิดมาก่อนอยู่แล้วแต่คุณละเลยไปเองอะครับ
แล้วตอนนี้คือทางนะอยากให้ยกคดีทั้งหมดไม่อยากให้โดนค่าปรับไม่โดนอะไรเลย
ใช่ครับ ถูกต้องครับมันควรจะยกเลยแล้วก็เริ่มต้นใหม่ดีกว่าเหมือน reset ไปเลยอะครับมันก็แฟร์ทั้งคู่ครับเพราะว่าทางคุณก็ไม่ได้เสียอะไรนี่ถูกไหม
โอเคครับก็เดี๋ยวผมจะไปแก้กฎเพิ่มเติมแล้วกันในจุดตรงนี้
อันนี้ TC
ในกรณีอาจจะมีกรณีฉุกเฉิน
ครับ TC เขาได้ยินไหมอะเมื่อกี้ที่ผมพูดอะครับ
ไม่ได้ยินเลยครับ TC เขาอยู่
โอเคทีนี้ผมจะพูดต่อถึงเรื่องเมื่อกี้ฮาคิอันนี้คือมีคนกดเหรอครับคนใช้เหรอ
ใช่ครับ
อันนี้คุณเห็นเลยเหรอว่าเป็นลุงกดถูกต้องไหม
เจ้าหน้าที่ข้างในครับเดี๋ยวผมเรียกมาให้
ทำเขียว
พี่เห็นผมใช่ไหม
เดี๋ยวผมจะได้พูดต่อ
คลิกเข้ามาหน่อย
อย่างนี้ต้องถ่ายรูปป่ะครับเพราะมัน5 ล้านอ่ะต้องแบบว่าต้องถ่ายรูปหรือเปล่าครับ TC ก็ลองใช้ดูก็ได้ครับ
ต้องใช้ภาพป่ะครับ TC อย่างงี้
5 ล้านเลยนะมึงกูเสียเงินไป200,000แล้วสัตว์
เดี๋ยวกูคุยให้กูก็เต็มที่แล้วนะนี่คือกูเต็มที่
TC ได้
กูรู้แล้วอันนี้กูเต็มที่สุดๆอันนี้ผมพูดเป็นทนายให้คุณแมคโดนัลล์นะฮะนี้
เฮียเสียไป200,000แล้วต้องมันจะเสียอีก5 ล้านไอ้เหี้ยแล้วมันถ่ายทันทำไงอ่ะ
เนี่ยโตจะแลบผมมาตรงหน้าพอดีเลย
โอ้เธอมาได้ทันเวลาพอดี
โอเคครับมาทันเวลาพอดีเลยมารับต่อจากผมเลยผมส่งไม้ผ่านละแค่จับลุงมาคนเดียวแล้วก็มีคนเปิดหาขี้คาสอนออันนั้นก็เลยเรียก TC มาเคลียร์ไม่เกี่ยวเราละ
อ๋องั้นก็ให้ TC เคลียร์เลย
ใช่ใช่รอ TC
อันนี้ผมเลยถาม TC ว่าต้องมีหลักฐานหรือเปล่าครับ TC
อ๋อถ้าจริงๆเอาถ้าจะเอาเป๊ะเลยก็ควรมีครับ
พี่ซัน
แต่เราระบุคนได้แหละครับว่าตรงนั้นมีใครอยู่ในพื้นที่บ้าง
ใครอยู่ในพื้นที่บ้าง
ได้เป็นคนหัวหมีอ่ะเมื่อกี้เขียวเห็นต่อหน้าเลย
ใช่ครับเป็นหัวหมีครับ
เห็นกี่คนครับ
น่าจะมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งเห็นครับ
เขาเข้ามาไม่ได้
แต่เข้ามาไม่ได้
มีพยานสองคน
เปิดต่อหน้าเลยใช่
คนไหน
ครับโถมหนีออกมาจากฮาคิหมดเลย
ผมใส่หน้ากากใช่ผมไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
หัวหมีเขาหนีไปแล้ว
หัวหมีเขาหนีไปแล้วครับ
เขาหนีไปละ
หัวหมีก็คือการแต่งตัวก็ไม่ใช่ลุงถูกไหมครับ
คือเป็นชุดเดียวที่เขามาด้วยกันนะครับเป็นชุดที่เขาขับรถมาด้วยกันจากไอเคสเนี่ยที่เรียกมาเคลียร์
เพราะตอนกดมันจะมีท่า เอฟเฟกต์
ใช่แล้วเขาเข้ามาในสอนอ
กับแก๊งหรือเปล่า
ฮาคินี่กำลังจะถามว่ามันขายแก๊งได้หรือเปล่าครับ
ใช่ครับขายได้แต่กับแก๊งอย่างเดียวคนถือก็
อันนี้คุณ
เป็นแก๊งนี่
คุณก็ดูเดี๋ยวว่าใครอะครับใครอะ
สมมุติแบบแก๊งมะม่วงเปรี้ยวอย่างนี้ใช้ได้ไหม
เขาหนีไปแล้วเขาคือใครอะครับ
เขียวจำการแต่งตัวได้ป่ะ
โอเคนั้นผมขอถามต่อได้ไหมเผื่อในกรณีที่แบบว่าเขาโดนจับ คือไอคนหัวหมีที่คุณบอกเนี่ยคือเขาต่อเนื่องมาจากคดีของลุงป่ะครับ
อะไรนะครับใช่เขามาด้วยกันครับ
อ๋อเขามาด้วยกันแล้วทำไมเขาถึงกดนะครับ
พอเขากดลุงอะไรก็วิ่งหนีทุกคนแหกกันหมดเลยอะวิ่งกระโดด
แล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ยครับทีซีถ้าเกิด
แต่ตอนนั้นตำรวจไม่ได้ถอนนะครับเพราะตำรวจรู้สึกคุ้นๆว่ามันห้ามเปิดในเขต
อย่างกรณีแบบนี้ครับถ้าเกิดว่าลูกความผมครับไอหัวหมีนั่นน่าอาจจะเป็นลูกความผมด้วย คือถ้าเกิดว่าเขาแบบต่อเนื่องมาจากคดีคุณตำรวจเนี้ยแล้วเหมือนแบบเขาแบบลืมคิดในเรื่องตรงนี้ไปแล้วแบบเหมือนอารมณ์ร้อนอะเหมือนแบบว่าโดนกดดันมาจากทางตำรวจอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเราจะโดนยึดอาวุธแล้วเขาเผลอไปกดอย่างเงี้ยคือสิ่งที่ตำรวจเขาทำมันก็ผิดมาก่อนนะเนี้ยอย่างนี้มันคือมันแก้ไขได้ไหม
ต้องบอกงี้ก่อนครับนะคือค่าปรับ5 ล้านที่เขาต้องจ่ายเนี่ยสำหรับคนที่กลางเนี่ยจ่ายให้เราครับ
ผมไม่ได้เป็นทีซีครับตอนนี้ผมเป็นทนายครับอยู่ครับ
เป็นทนายส่วนตัว
ใช่ต้องจ่ายให้ทางทีซีครับ
แต่การกดใช้คือกดใช้นะ
อารมณ์ไม่เกี่ยวใช่ไหมครับ
สอนอหรือโรงพยาบาลต้องโดนค่าปรับ5 ล้านครับ
แล้วถ้าเกิดว่าอันนี้สุดท้ายแล้วนะไม่ได้แล้วนะถ้าไม่ได้คือไม่ได้ละถ้าเกิดว่าตอนนั้นนะครับที่มีปัญหากับตำรวจเรื่องที่เคลียร์กันไปเมื่อกี้ครับแล้วคดีมันยกครับถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้โดนตำรวจมาจับตรงนั้นนะมันก็จะไม่ได้มาต่อเนื่องตรงนี้ไง
ครับ
คุณไหม
อย่างนี้มันพอจะฟังขึ้นไหมครับ
ไม่ขึ้นครับยังไงถ้ากดในสอนอหรือโรงพยาบาลไม่มีข้อยกเว้นเลยครับ
โอเค
ต้องจ่าย5 ล้าน
อารมณ์คือไม่ได้ โอเคครับ เต็มที่ละ คุณก็ต้องไปหาคนกดแล้ว
คนกดอ่ะคือใคร
ผมไม่ทราบเลยครับว่าคนกดเป็นใคร
คนไหน
คนไหนคนนี้เหรอเนี่ยตลอบอกว่าคนนี้ครับเขาไปเปลี่ยนมาเนี่ยตลอเขาจำได้
อันนี้หมายถึงอะไร
หมายถึงอะไรอ่ะ
คนหนี
คนกดหรือว่าอะไรหัวหมีใช่ไหมคนไหน
คนหนีคนหนี
เอาคนหนีได้ยินว่าคนหัวหมี
เขาหลบหนีออกจากสนครับ
คือสองคนเนี่ยเขาหนีเขาไปเปลี่ยนมา
ใส่หน้ากากหน่อยครับ
เป็นหน้ากากอะไรจำ
หน้ากากมันมีคนแต่งตัวเหมือนชักนมครับแต่ว่า ไม่มีแล้วอ่ะหายไปแล้ว
ไม่อันนั้นไม่ได้ใส่หน้ากากอันนั้นชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็น
อ๋อคนแต่งตัวแบบ
ไม่ไอเรื่องการหนี
อ๋อคือคน
ไม่ขอแทรกของแทรกหน่อยครับเรื่องการหนีทำไมคุณปล่อยตำรวจปล่อยให้หนีล่ะครับ
มันมีฮาคิครับแล้วก็
หมายถึงตอน
ตูมันล็อกไม่ได้ด้วยครับตอนเนี้ย
ตอนแรกก็อยู่ด้วยกันนี่หมดเลยนะ
ยิงลูกซองจับมาแล้วไม่ใช่หรอ
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ
ใช่ลูกซองคือตำรวจอ่ะยิงลูกซองจับมาหมดแล้วพวกที่หนีอ่ะตอนที่
คือประตูมันล็อกได้ไม่ทุกบาน
ประตูล็อกไม่ได้เขาวิ่งออกไปด้านหลังอ่ะ
ใช่ครับ
คนหัวหมีใช่คนที่พี่แดกปะ จำได้ปะที่อยู่ข้างรถ
น่าจะใช่มั้งพี่
ตอนนั้นเช็คชื่อแล้วเป็นแจ็คกี้อ่ะคนที่เหมือนชักนมใช่ป่ะ
ใช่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 นั่นแหละคนเดียวกัน
ที่โดนยิงอยู่ข้างรถแล้วพี่เป็นคนจับใช่ป่ะไอ้คนหนึ่งตกตึกตาย
ใช่คนที่เปิดฮาคีด้วย
คนนั้นแหละคือแจ็คกี้เพราะตอนจับแล้วเช็คชื่อไว้
งำ
อันนี้มันไม่แน่ใจกันนะอันนี้มันคือมันไม่ได้นะไอ้คำว่าไม่แน่ใจอ่ะ
อันนี้อยู่ที่ TC ครับเพราะ
คือถ้าเกิดว่าถ้าเคสนั้นนะมันไม่ได้
ไม่พี่สันแต่ถ้าชักนมอ่ะเขาจะใส่ผ้าปิดปากสีขาวพี่
ใช่ใช่
แต่พี่ต้องเป็นแจ็คกี้อยู่แล้ว
แล้วถ้าเคสนั้นไม่ได้ไอ้เคสที่ตำรวจผิดนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้ถูกจับมานี่คือคุณก็ไม่รู้ป่ะว่าเป็นใครอ่ะ
คือจริงๆอ่ะผมเรียกมาคุยเฉยๆไม่
ตอนแรกเขาแหกกันรอบแรกครับหน้าสอนอ
เขาแหกกันรอบแรกก่อนแล้วก็รอบ
อันนี้ผมพูดถึงความต่อเนื่องเฉยๆครับอันนี้ก็อยู่ที่ TC ตัดสินเลยครับว่าจะเอายังไงผมก็ได้แค่นี้เลยครับ
ผมระบุตัวได้แค่นี้ครับ TC
เต็มที่แล้ว อยู่ที่ TC ละไอ้ฝัด
ไม่หัวหมีต้องเป็นแจ็คกี้อะครับ
ไม่ผมไม่ได้หมายถึงว่าแจ็คกี้เป็นหัวหมีครับผมบอกว่าคนที่พูดถึงหน้ากากชักนมไงเหมือนชักนมอ่ะผมก็เลยบอกว่าผมเป็นคนจับแล้วก็เช็คชื่อไว้
นี่หัวหมีไอ้เจ๊นี่ไง
ครับส่วนหัวหมีคนนี้เขาหนีป่ะเมื่อกี้
ใช่คนนี้หนีหลบหนีหลังการจับกุม
หนีอะไรครับ
ไม่คดีของเราอ่ะมันยกไปแล้ว
ไม่ตกลงใครใช้ครับตกลงใครใช้อ่ะงงคือหัวหมีใช้
ครับ
สมมุติว่าถ้าเกิดกูใส่หน้ากากอะแต่ว่ามึงจับกูแล้วมันคือมันเช็คชื่อได้เลยใช่ปะไม่จำเป็นต้องแบบเปิดหน้ากากว่ากูเป็นใครอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ถ้าตามจริงแค่เป็นผู้ต้องหาก็เช็คชื่อได้ละครับ
อ๋อไม่เกี่ยวว่าแบบต้องเห็นหน้าก่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคถามดูว่ากูจะดิ้นอะไรได้หรือเปล่าไม่ได้ไงเย้ยต้อง5 ล้านเฮีย
ตามที่ตำรวจคนนี้แจ้งก็คือชื่อแจ็คกี้ครับ
อันนี้เดี๋ยวให้ที่เราแค่บอกรายละเอียดแล้วเราให้ TC พิจารณาแล้ว
งั้นถามตำรวจหน่อยครับจากครั้งแรกที่จับครั้งแรกเลยพิสูจน์ยังไงว่าเขาคือแจ็คกี้อ่ะ
ที่อยู่ทรงเหมือนชักนมอ่ะเหมือนชักนมเลยตอนนั้นอ่ะ
แต่นี้มันมีแต่คำว่าไม่แน่ใจนะ ไม่แน่
ไม่อันนี้ของผมมันแน่ใจครับว่าอยู่เหมือนชักนมเลยฮะแต่ว่าเขาดัดเสียงแปลกๆอ่ะคนที่ผมจับได้แล้วผมก็เลยหลังจากจับกุมผมก็เลยเช็คชื่อเขาไว้ก่อน
อืม
แต่เราก็ไม่รู้ไงตอนแรกว่าเป็นใครรู้แค่ว่ามีลุงมาคนหนึ่ง
ถ้างั้นทำไมถึงปล่อยทำไมแจ็คกี้ถึงรอดไปอ่ะ
ประตูมันล็อก
ไม่ได้ครับแล้วผู้ต้องหาเยอะมากเลยครับ
เดี๋ยวก่อน
ประตูหลัง
ตอนนี้เขาหนีจากฮาก็แบบหนีมาจากชั้น2อะไรกระโดดกันมาเต็มเลย
เอางี้ไหมผมขี้เกียจเถียงแล้วคือผมขอคนละ2.5 ล้านกับตำรวจได้ไหมผมจ่าย เพราะว่ามันผิดตั้งแต่เริ่มกับตำรวจแล้วอะ
อย่ารับ
คนละครึ่งครึ่งอะผมขี้เกียจเถียงแล้วอะ
ไอ้รับไอ้ดีแน่
ได้หรือเปล่าครับ TC ถ้าอย่างเงี้ย
ตำรวจไม่ได้เป็นคนใช้สิครับอันนั้น
ไม่แต่ตำรวจเป็นคนเริ่มจับมาตั้งแต่แรกนะครับถ้าผมไปกันแล้วคงไม่เกิดแบบนี้ขึ้นหรือเปล่า
แต่ตำรวจ
จับมาเพื่อเจรจาเพื่อคุยหรือเปล่าครับ
ไม่แต่ว่ามันจะโดนยึดอาวุธไงครับคุณคิดว่าอาวุธมันมีค่าเท่าไหร่ครับคุณลองมาเป็นพวกผมดูไหมคุณไม่กลัวอยู่แล้วนี่อาวุธพวกคุณไม่หายนี่
เดี๋ยวผมมาทำตามหน้าที่หรือเปล่าครับ
หน้าที่แบบไหนเอารถ ประชาชนมา
ก็ตรงนั้นก็ตำรวจก็ผิดแล้วนี่ครับ
ผิดก็คนละครึ่งไงฮะก็รับผิดชอบร่วมกันหรือเปล่า
ผมก็หาเหตุผลที่ตำรวจต้องออกอีกครึ่งหนึ่งไม่เจออยู่ดีครับ
แล้วนี้คุณจะทำยังไงให้ผมเสียขนาดเนี้ยโดยที่เอารถประชาชนมารับผิดชอบยังไงครับแค่ยกคดีจบไปแค่นั้น
อย่างน้อยกูช่วยเรื่องคดีนี้ได้วะแต่เฮียแต่เรื่องอาคีแม่งไม่ได้จริงไอ้เฮีย จากเรื่องเราทั้งหมดที่พูดมานี่คือลดไม่ได้เลยครับ
แล้วแบบนี้หลักฐานล่ะครับหลักฐานคือสายตาตำรวจเหรอไม่อันนี้ผมถามก่อนหลักฐานนี่คือสายตาตำรวจใช่ไหมครับ
ตำรวจชัวร์ไหมครับถ้าตำรวจชัวร์ก็ใช้ได้อยู่ครับ
คนที่เห็นผมชัวร์ครับ
เอางี้ผมถามง่ายๆเลย
อธิบายมาหน่อยครับว่าเป็นอะไรยังไงยังไงบ้าง
เป็นชุดสีขาวครับใส่หน้ากากหัวหมี
โอเค
แล้วคุณซันนี่เขาบอกว่าได้เช็คชื่อแล้วว่าเป็นคุณแจ็คกี้ครับอันนี้มีแค่สายตาครับแบบต่อหน้าเลยครับ
อันนี้5 ล้าน
ต้องบอกก่อน
เคสใหญ่นะฮะ
มันเป็นข้อห้ามสำหรับ TC อะครับว่าฮาคิราชันนี่คือห้ามกดที่นี่เลยเราจะให้เกียรติตำรวจให้เกียรติโรงพยาบาล
อันนี้ผมถาม TC ง่ายๆเลยนะครับ
ครับ
คือต่อให้แบบว่าเป็นคดีที่มันต่อเนื่องมาตำรวจยกแล้วนู่นนี่นะไม่ว่าจะเป็นความผิดใครแต่การกดใช้ฮาคิก็คือยังไงก็ต้องเสียเต็มจำนวนถูกต้องไหม
ใช่ครับ
โอเคเสียแน่ๆละ5 ล้านคือถ้าอันนี้คือผมพูดกับตำรวจนะคือในมุมนี้มันก็เกิดมาจากเหตุการณ์ตรงนั้นด้วยอ่ะคือถ้าเกิดว่าผมไปกดแถวนั้น มันก็โอเคไงแต่นี่คือคุณก็เป็นคนทำนำผมมาที่สอนอด้วยไงก็มันมีทางออกไหนไหมล่ะที่จะช่วยกันแบบคนละครึ่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะไม่งั้นคุณก็แค่ยกคดีผมแล้วผมก็มาโดนตรงนี้5 ล้านเหตุเกิดจากว่า โอเคคุณปฏิบัติหน้าที่ ผิดขั้นตอนแล้วก็ลากพวกเรามาที่นี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็โครงการคนละครึ่งไงฮะอย่างที่ผมบอก
ได้แค่นี้แหละ
งั้นทางออกตอนเนี้ยคือเจ้าหน้าที่ตำรวจยอมรับไหมครับว่า พวกเราผิดขั้นตอนกันจริง
ผมช่วย2 ล้าน
เออไอ้รับช่วยวะ
ตกลง
ถ้าผิดขั้นตอนจริงอ่ะ ช่วยจ่ายคนละครึ่งคนละ2 ล้าน
ผมให้ผม2 ล้าน
แต่ผมจะไม่เอาจากตำรวจเพราะว่าตำรวจบริจาคของให้ TC เยอะมาก
เยอะแล้วนะ2 ล้านนะ
เกิน2 ล้าน 5
มันถึงว่าช่วยเยอะแล้วนะ
เกิน5 ล้านด้วย
เอาไหม2 ล้านแล้ว
เรื่องนี้ผมไม่เคยลืมแน่นอนครับที่ตำรวจบริจาคของให้
คุณลุงว่าไงครับ
มันก็ต้องคนละครึ่งหรือเปล่าแล้วมันเพิ่มอีก500,000เอง
ไปหน่อยก็500,000ก็ถือว่าเป็นค่าที่ลุงต้องออกเยอะหน่อยก็ได้เพราะมันเป็นคนกดหน่อยได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ผมมีเงินอยู่ผมไม่ได้รวยเหมือนตำรวจนะผมมีเงินอยู่2.4 ล้านเนี่ยผมต้องยืมอีกแสนนึงเนี่ยผมถ่ายรูปให้ดูเอาไหมผมมีอยู่2.4 ล้าน เนี่ยเอาหรือเปล่าครับผมมีเงิน3 ล้านมั้งนะผมมี3 ล้านผมก็ให้แล้ว
แต่นี่ตอนซื้อ TC ก็อธิบายมาแล้วนี่ใช่ไหม
ไม่ครับไม่มีอธิบายครับ
มีกฎบอกไว้ชัดเจนครับ
แต่ผมบางทีผมก็ไม่ไปเปิดนอกโลกดูขนาดนั้นหรือเปล่าเวลาผมซื้อคุณก็ต้องแจ้งหน่อยหรือเปล่าแล้วอย่างนี้เราจะมีไว้พูดคุยทำไมหรือว่าผมต้องไปเปิดอ่านดูทุกครั้งเวลาคุณพิมพ์อะไรมาหรือเปล่าครับคุณก็ต้องแจ้งในนี้ก่อนเป็นหลักหรือเปล่าคุณให้ผมจ่ายเงินเนี้ย
TC อีกล้านหนึ่งครับ TC จ่ายล้านหนึ่งนะครับ
TC ลด500,000ครับ
ได้ครับผมไม่มีปัญหา
โอเค TC ลด500,000ก็2.5 ล้านทวนลุงนะ
ได้ครับงั้นลุงจ่าย2.5 ล้าน
โอเคนะครับลุง
โอเคอยู่แล้วผมเถียงอะไรไม่ได้อยู่แล้วครับ
แล้วนี่เลขอะไร
1951ครับ
เรียบร้อยครับ
เลข1951ครับลุงโอเคครับเรียบร้อยครับ
ทีหลังตำรวจทำอะไรก็ดูดีๆนะครับตำรวจมั่วมั่วมากเลยไอ้ที่บอกใส่หัวหมีไม่ได้ใส่ทุกอย่างเลยนะ
โอเคครับ
TC อันนี้
ไปเลย
เอาเงินจำนวนนี้นี่มันไปเอาไปทำอะไรครับ
โชคดีครับโชคดีครับ
เข้ากองกลางครับพี่เอาไว้ซื้อใบเกรดซีไว้แจกแก๊งใหม่ครับ
มาก็ไม่ได้ตังค์เสียตังค์อีกต่างหากไอ้เหี้ย
ออกมาเสียตังค์5 ล้านชีวิต
เอาแล้วมึงเดินไปไหนอ่ะมึงเดินไปไหนอ่ะมึงเดินไปไหนกันอ่ะ
ไม่มีรถไงสัตว์
เดี๋ยวกูไป TC ก่อนนะ
ได้ครับนะได้ครับ
ไปเป็นทนายแท้ๆไอ้เหี้ยเสียตังค์ไอ้สัตว์
คือเราอ่อนไม่ได้นะไม่ว่าใครอ่ะ
ทำถูกต้องแล้วทำถูกต้องแล้วโอเคอันนี้คือปรับเยอะสุดแล้วใช่ไหม5 ล้าน
ใช่นี่คือตอนแรกอ่ะผมอ่ะคุยกันแล้วว่าเราจะปรับขนาดไหนซึ่งตอนที่ผมคิดกฎนี้คือผมมองว่าอย่างน้อยสถานที่เหล่านี้มันคือ safe zone อ่ะนะถ้า safe zone มันไม่มีอยู่จริงก็แปลกๆบ้าง
รู้กูว่ามันลืมกูว่ามันลืมแล้วทีหลังมึงก็พูดไปเลยจะได้ไม่ต้องให้เขามาเหลี่ยมตรงนี้แดนนี่หมายถึงทุกแก๊งอะเวลาใครก็ตามแบบห้ามกด
ปัญหาเพราะว่า
ใช่ก็พูดไปเลย
จริงเรื่องจริงตอนผมขายผมไม่ได้พูดข้อใช้ห้ามใช้ที่ไหน
พี่พูดนะถ้าใครซื้อกับพี่พี่พูดหมดตามนั้นอ่ะคือเราประกาศคือเราต้องวางกฎพวกนี้แหละเพราะว่าเราอยากให้มันเป็นสถานที่ที่มันนั่นจริงอ่ะ
เอาจริงๆนี่กูก็เพิ่งรู้นะว่ามันห้ามกดเนี่ย
แต่ตำรวจเขาก็จ่ายให้ผมอยู่ดีพี่ผมไม่อยากเอาเงินตำรวจแต่เขาก็จ่ายอยู่ดี
เขาช่วยเราเยอะ
เพราะเขาช่วยของรอบที่แล้วให้เรามาเกือบ10 ล้านเลยนะ
เขาก็ตัดจบให้ไงแต่ถามว่าเมื่อกี้ฟังขึ้นไหมในการที่ให้ตำรวจช่วยมันก็ฟังขึ้นนะ
ฟังขึ้นผมก็บอกได้ดีเลยเอ้ยตัดได้
เพราะอะไรที่มันแบบเป็นไปได้กูก็พยายามตอนนั้นกูเป็นทนายไงกูเล่นทนายอยู่กูก็พยายามเถียงแบบให้มันได้ดีที่สุดอะ
มันหลายอย่างนะแต่ผมว่าเมื่อกี้สวยแล้วจบสวยอยู่ก็คือแต่ไงยังไงกฎก็ต้องเป็นกฎอ่ะ
ถูกแล้วถูกแล้วกูรู้อยู่แล้วกูรู้อยู่แล้ว
ได้ครับ
เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้
อันนั้นไม่เข้าเหรอ
โอ้ยเฮียตี 2แล้วขี้เกียจเข้าแล้วไม่มีอะไรแล้ว